ตอนที่ 1 กำเนิดสมองกล Teachable Machine Hello ทุกคน วันนี้ดิจิมาพร้อมกับภารกิจสุดล้ำกว่าเดิม ผมจะพาทุกคนก้าวข้ามขีดจำกัด ไปบุกโลกของ AI ที่จะเปลี่ยนจินตนาการของคุณ ให้กลายเป็นความจริง ผ่านระบบการจำแนกข้อมูลที่ทั้งฉลาดและทำง่ายจนเหลือเชื่อ ด้วยเครื่องมือสุดคูลจาก Google ที่มีชื่อว่า Teachable Machine บอกเลยว่าลืมภาพการเขียนโค้ดยากๆไปได้เลยครับ เจ้าโปรแกรมนี้เปรียบเสมือนสมองดิจิทัลที่ว่างเปล่า แต่ทรงพลัง มันรอให้เราเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้ออกแบบความฉลาด เพื่อทำให้มันมีทักษะการจำแนกข้อมูล และแยกแยะสิ่งต่างๆ ได้อย่างเฉียบคม ราวกับมันมีเรดาร์อัจฉริยะ ที่สามารถมองเห็นและวิเคราะห์ทุกรายละเอียดได้อย่างทะลุปรุโปร่งเลยล่ะครับ ทุกคนยังสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำไมต้องหันมาลองใช้ Teachable Machine แทนที่จะไปเขียนโค้ดที่ยุ่งยากซับซ้อน เพราะนี่คือทางลัดที่ง่ายที่สุด ที่จะเปลี่ยนไอเดียสนุกๆในหัวของเรา ให้กลายเป็นโปรเจกต์ที่ใช้งานได้จริงในพริบตา ไปลุยต่อในตอนที่ 2 กันเลยครับ